สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนิโคลเล่าทั้งน้ำตารุ่นพี่เคยเตือนจนได้เห็นด้วยตาตัวเองละครเรื่องแรกของทิกเกอร์คือเรื่องสายรุ้งใกล้ออนแอร์แล้วและนิโคลยอมให้ล้วงลึกเรื่องราวชีวิตรักที่เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาถึงความรักครั้งหนึ่งที่เข้ามาทำให้ตัวเองอกหักเพราะเห็นจะจากคาตาว่าคนที่ตัวเองคบจูงมือกับผู้หญิงคนอื่นด้วยตัวเองขนาดมีคนเตือนความเจ้าชู้มาเพียบแต่ก็ไม่ฟังจนได้เห็นด้วยตาตัวเองยอมรับเป็นรักแท้ที่เจ็บที่สุดในชีวิตพร้อมเปิดใจชีวิตแต่งงานคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตถามว่าชีวิตแต่งงานเป็นไปอย่างที่คิดหรือเปล่าหลังจากแต่งงานแล้วเจ้าตัวตอบว่าเป็นค่ะจนกี้มีทิกเกอร์การแต่งงานก็เป็นอย่างที่คิดเพราะทิกเกอร์เขาเป็นส่วนที่มาเติมเต็มหัวใจเราจำได้เลยวันที่แจสเปอร์เกิดกับกี้ทิกเกอร์คือตื่นเต้นมากทิกเกอร์ได้อุ้มน้องเราไม่เคยอะไรที่แบบบางคนจะคิดว่ามันมีอะไรหรือเปล่าไม่มีเลยแนวเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากและดูแลพี่แมวดีมากและรักทิกเกอร์เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่เราโชคดีที่มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นและรักกันซึ่งต้องย้อนกลับไปถามการเข้ามาเป็นศิลปินดังของนิโคความรักที่เข้ามาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเจ้าตัวตอบว่าก็ดีเป็นช่วงที่ชีวิต lucky in game lucky in love ค่ะที่ถูกใจคนนี้เพราะเขาน่ารักเขาพูดคุยสนุกสนานพูดภาษาอังกฤษและก็เฮฮาเวลาเราเครียดเรื่องงานเวลาเจอเขาเราหายเครียดเพราะเขาเป็นคนอารมณ์ดีเขาไม่มีมุมเศร้าเลยใครอยู่ด้วยจะเคลิบเคลิ้มถามว่ามีคนเตือนไหมว่าเขาเจ้าชู้เจ้าตัวตอบว่าตอนก่อนเป็นแฟนไม่ได้เตือนค่ะแต่พอเป็นแฟนแล้วเตือนเพียบเลยแต่เราก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเตือนกันเพราะเราเชื่อเราจะทุกข์เพราะกี้ไม่ได้เป็นคนเช็คโทรศัพท์กี้จะถามเขาคำเดียวว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่าเพราะถ้าเขาพูดว่าจริงหรือไม่จริงเราจะไม่สืบไม่เชื่อคนอื่นเลยจนกระทั่งเราเห็นด้วยตาตัวเองคือตอนนั้นเขาไม่ค่อยมาหาเราเพราะงานเขาเยอะงานเราก็เยอะโอเคเชื่อและมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนรักพาไปกินซูชิที่ทองหล่อร้านก็จะเป็นกระจกใหญ่ๆแล้วนั่งหันหน้าออกเราจะเห็นนอกร้านตอนนั้นเรากำลังจะทานแล้วเห็นเขาเดินผ่านมาแล้วเขาจับมือผู้หญิงคนหนึ่งผ่านหน้ามาเลยแต่เขาไม่เห็นเราเพราะเรานั่งอยู่ในร้านจำได้ติดตาเลยเขาใส่เสื้อสีแดงแต่เราก็ไม่ได้ลุยตามไปเคลียร์นะคะคือตอนนั้นช็อกตัวชาหน้าชาแล้วกี้ก็โทรหาเขาเขาก็ไม่ยอมรับบอกไม่ใช่ไม่จริงแต่เราก็ไม่เลิกแต่เราก็บอกเขาว่าเลิกเถอะปล่อยเราไปเถอะเราจะได้เดินต่อได้ถามว่าแต่ก็มีความรักครั้งหนึ่งที่ทำให้อกหักตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเจ้าตัวตอบว่าตอนนั้นคือจะไปนั่งก็นั่งไม่ได้จะนอนก็นอนไม่ได้จะยืนก็ไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนแบบนี้จริงๆนะคะแบบบ้านหมุนมันเคว้งคว้างมากถึงแม้จะรู้ว่าเขาไม่ได้ซื่อสัตย์แต่เพราะความรักเลยทำให้เรามีความหวังในการเคาะประตูทุกครั้งคิดว่าเขาจะกลับมา อีกทั้งเมื่อถามความรักพอแล้วทำไมไม่สู้แล้ว ทั้งที่เคยบอกชีวิตต้องมีความรัก หรือเป็นเพราะรักครั้งสุดท้าย นิโคล เทริโอยันศรรามจะเป็นรักครั้งสุดท้าย ได้ตอบพิธีกรว่าพอแล้วเหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยมาตลอด แต่เรามีความหวังกับรักครั้งนี้ เอาเป็นว่ากี้พอแล้วเอาแรงที่เหลือมาดูลูกทำงานดีกว่า สังขารร่างกายจิตใจที่เหลือเอามาดูแลลูกพ่อแม่ดีกว่า พิธีกรถามต่อว่าถ้ามีคนดีๆเข้ามาก็ไม่เอาแล้วเหรอ สาวนิโคลถึงกับโบกมือพร้อมบอกว่าพอ เพราะเคยพูดคำนี้ไปแล้วว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อถามอีกว่าจริงหรือไม่เลิกกันแล้ว แต่ยังต้องแสดงว่ายังรักกันอยู่ นิโคลอึ้งไปนานมากจน dead air จนถามย้ำว่าเลิกกันมานานแล้ว นิโคลบอกว่าไม่เลิกแบบไม่รู้ตัวเอง ก็ไม่รู้เดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่ เรื่องมันผ่านไปแล้วเดี๋ยวเลอะเทอะกันไปใหญ่ต้องมาเก็บกวาดกี้ไม่เคยพูดอะไรให้คนอื่นเดือดร้อน ขอให้ทุกคนมีความสุขรักกันพอ ไม่อยากขุดคุ้ยอะไรมาแล้ว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ